สวัสดีครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ อยู่คอกงัวพ่อวานคือเก่าเมื่อนี้ถ่ายในคอกไปเลยครับพี่น้องครับ เปิดราคาสองตัวเป็นงัวทองครับ เมื่อนี้เอาราคาถูกที่สุดเลย ส่งฟรีสามร้อยโลไปเลยพ่อวานครับ ใจใจอยู่แล้วครับสามร้อยโลบ่มีปัญหาครับ แม่นี่เป็นงัวทองเด้อทองเจ็ดเดือน สูงร้อยห้าสิบครับ สูงร้อยห้าสิบ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองค่าทองครับ นี่ ให้มักงัวงามครับลำตัวยาวๆหนาๆจังซี่ เพราะว่ามือนี้เปิดไว้เท่าไดครับ
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันอุ้ยฝ่าวเด้อพี่น้องส่งฟรีอีกสามร้อยโล
ไกล
สามหมื่นสี่พันส่งฟรีสามร้อยโลไปเลย นี่ สามร้อยโลเด้อพี่น้องฝ่าวโทครับงัว นาเลี้ยงหู้ดี เกตงัวฟาร์มพูนน่ะเกตงัวฟาร์มแต่ว่าเล่มหญ้าดีครับ เล่มหญ้าดีเมาหนังของแท้พูนน่ะ สามหมื่นสี่พันนี่ฝ่าวเด้อพี่น้องฝ่าวเด้อทองเจ็ดเดือนแล้ว เล็บงามดีครับเล็บงามดีแข้งขาใหญ่ นิสัยเชื่องครับนิสัยเชื่อง นี่เขาบ่มีพอตุปุนี่ นอกตั้งเทอเลอร์ ลำเงาๆสามหมื่นสี่พันเป็นงัวทองครับลูกสองค่าทอง ลูกสองค่าทองคลิปนี้ต้องได้ขายครับคลิปนี้ต้องได้ขาย นมกะซีเต้าอันนี้เล็บหลังกะงามครับเล็บหลังขาหลังครับนี่ เหยียดตรงครึ่งหนึ่งเลย กกหางใหญ่ดีครับ สะโพกใหญ่ๆ ประกันทองเด้อพี่น้องประกันทองครับ เจ็ดเดือนแล้วพุ่นน่ะ ยกข้อขึ้นอีกเพราะว่าน เออเสิร์ชข้อขึ้นนี่อุ้ยสามหมื่นสี่ครับสามหมื่นสี่ส่งฟรีสามร้อยโลเอาเบิ้งครับคลิปนี้ครับ เป็นแต่ซื้อแห้งครับเป็นแต่ซื้อแห้ง ว่ามันงามก็ทุกตัวอยู่นี่นี่ สุดยอดครับสามสิบสี่เท่านั้น
ขนาดเลยครับ
นี่นานกนก นิสัยเชื่องดีครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สามารถเลี้ยงได้ครับเพราะว่าเพิ่นบ่ซนครับงัวตัวนี้บ่ซน ให้ลูกเด็ดอีหลีครับให้ลูกเด็ดอีหลี พี่ ปุ้ยเบิ่งครับหนังหนาดีโครงสร้างใหญ่ดี งัวลูกสองค่าทองเด้อยังสดยังใส จ่ายลูกได้อีกหลายโตครับเอาไปเข้าฟาร์มไว้เด้อ เข้าคอกเข้าลักไว้ นี่หูหู หูกะหู นี่ ปุ่นน่ะใจเมาอย่างดีเมาหนังอย่างดี สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ ราคานี่โอ้ยถือว่าพอซื้อแห้ง พอซื้อแห้ง เดี๋ยวให้เบิ่งบ้านถ่ายครับ พ่อว่านดึงไปอีกพ่อว่าน เบิ่งดาก่อน เบิ่งช่วงถ่ายครับดึงกับบ่อย่างย่างแล้วหูแห้งมักให้เก่าเด้อครับ มักให้เก่าอยู่ ปุ่นน้ำย่อยเหนียวเหนียวออกนะครับเพราะว่าท้องแก่นะครับท้องแก่ พี่น้องซื้อไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับนี่ ได้รุ่นแท้แน่นอน โกขางใหญ่ๆเลย เพจดำๆงัวสดดีครับงัวสดดี งัวลูกสองสดดี สูงร้อย ห้าสิบได้
ห้าสิบ
พุ่นน่ะ หน้าหนาย่นย่น สูงสูงอาดอาด เชิดดีขนาด นี่บ่เหลือครับคลิปนี้สามหมื่นสี่พัน รอส้มรอส้มคลิปทรงโลดนี่บ่เหลือแท้ครับมือนี้ครับหลายคนอาจสิจ้องอยู่ อาจสิจ้องไว้หลายมือแล้วนี่มือนี้เป็นโอกาสดีเด้อใครเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรครับสามหมื่นสี่ส่งฟรีสามร้อยโลเอาไปเบิ้งตัวต่อไปครับงัวทองคือกันครับอยู่คอกตรงข้ามครับนี่คอกติดกันเอ็ดแปดเลยเป็นงัวสีมุมมักตาล เอามาเบิ้งครับตัวที่สองครับ งัวทองตัวที่สอง ไผสนใจไผสนใจ ตัวนี้ท้องที่เขาแปดเดือนนะพ่อว่าน สูงร้อยเท่าไดครับ
สูงร้อยสามสิบแปด
สูงร้อยสามสิบแปดสีมุมมักตาลครับหัวลุ่นๆเลย ลูกสองค่าทองคือกันนี่ หนาโหนกดีขนาดหูดี หนังหนาครับเม็ดสีนี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องสุดยอด เอาเมื่อนี้เท่าไหร่พ่อว่านราคา
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าโอ้ยฝ่าวเด้อพี่น้องฝ่าวเด้อ ส่งฟรีอีกสามร้อยโลสองหมื่นห้านี่เอาเบิ้งครับพี่น้องครับ
ขาดทุนไปเลย
แบบหนาแบบหนาขายขาดทุนไปเลยบ่ต้องห่วง เริ่มเบื่อแล้วเริ่มอยากเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนี่ เบิ้งครับกกหางเงาหางครับ กกหางเงาหางนมซีเต้า แข้งขาดีหมดกีบเล็บคอเท้าดีลำตัวยาวดีสองหมื่นห้าครับงัวทองตัวที่สองทองแปดเดือนแล้วลำยาวๆเลย สีมุมมักตาล หัวหลุนอย่างดี นี่หาแนวนี้ครับไปไว้เขาข้อเขาลักลูกออกมาอ้วนแท้แน่นอน ลูกออกมาอ้วนแท้แน่นอน เบิ่งใกล้ๆครับนี่เบิ่งใกล้ๆหน้าตา หน้าตาใกล้ๆหูเป็นหู เออ <laughs> อยากดมกล่องดิ
จับกล้องมันนะเว้ย
อยากดมกล่องแน่นๆอยากดมกล่องเฮ้ย
แหงย่านมั่ว แหงย่าน
ว่าอยากดมกล่อง
เฮ้ยดื้อ
อย่าเบิ่งอย่าอย่าใกล้กล้องหลายเบิ่งครับโอ้ยเพจ
หยอกว่า
เบิ่งเท่พุ่นน่ะ กล่องอ่างดีขนาดพี่น้อง สีมุมมักตาลสุดยอดแล้วแม่นี่ ยกชุดเลยก็ได้เด้อไปน้ำกันเลยก็ได้ที่เดียวเต็มรถอาญะเพราะว่างัวใส่ใหญ่
รถพิเศษ
พุ่น ไปน้ำกันสามารถลดได้อีกเพราะว่านว่า สองหมื่นห้าพันอ้าวพอซื้อแล้วพี่น้องพอซื้อแล้ว บ่เหลือครับคลิปนี้บ่เหลือ รอเบิ่งโลดคลิปส่ง มื้อนี้เห็นผลทันทีเลยมื้อนี้ สองหมื่นห้าทองแปดเดือนงัวสีมุมมักตาล ถือกันดีกับพ่อว่านนี่เดี๋ยวก็สิได้จากกันแล้วมื้อนี้ จากกันแน่นอนละมื้อนี้บ่อยู่แล้วสองตัวนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ครับมักตัวใดครับ โทรมาเด้อโทรมาเด้อ สวัสดีครับ